สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นกรณีศึกษาในการเพิ่มและแก้ไขรายละเอียดพนักงานนะครับ เราจะไปที่โปรแกรมนะครับ ไปที่ฐานข้อมูล แล้วก็เราจะมาที่เพิ่มฐานข้อมูลนะครับ เพิ่มแก้ไขประวัติพนักงานนะครับ ดับเบิลคลิก เราจะขึ้นหน้าจอที่เราจะไม่มีพนักงานนะครับ ให้เรากด เอฟ สาม หรือเพิ่ม พนักงานคนแรกนะครับ นางสาวสุขใจเก่งมาก จะอยู่แผนกขายนะครับ ตำแหน่งผู้จัดการ รหัส ศูนย์หนึ่ง คนที่สองนะครับ นายดีจริงแน่นอน แผนกขายนะครับ เป็นพนักงานขาย รหัส ศูนย์สอง คนที่สามนะครับ นางสาวงามจริงดีพร้อม อยู่แผนกบัญชี ตำแหน่งบัญชีนะครับ แผนกบัญชีการเงิน รหัส ศูนย์สาม นะครับ เราจะใส่คนแรกก่อนนะครับ รหัสพนักงาน ศูนย์หนึ่ง หมายเลขที่บัตรพนักงาน เรายังไม่ต้องใส่นะครับ คำนำหน้า นางสาว ชื่อสกุล สุขใจ เก่งมาก เพศนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นตัว F เราต่อไปนะครับ จะเป็นที่อยู่ เราจะใส่คนแรก เขต อำเภอเขตลาดพร้าว จังหวัดกรุงเทพนะครับ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สองห้าศูนย์ นะครับ ต่อไปจะเป็นหน้าสามนะครับ หน่วยงานและสังกัดเงินเดือน ประเภทพนักงาน เอ็ม นี่ก็คือรายเดือนนะครับ สังกัดพนักงาน วันเริ่มทำงานนะครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองห้าห้าเจ็ด ต่อไปเราจะไปกองทุนประกันสังคมนะครับ เราจะมาที่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเราจะกลับมาที่หน่วยงานและสังกัดนะครับ มาที่เงินเดือนและค่าแรงนะครับ ห้าหมื่น บาท ธนาคารเราจะให้เป็นธนาคารธนชาตนะครับ บัญชีเดียวกันกับบริษัท สาขารามคำแหงนะครับ สาขาราม เลขที่บัญชีเงินฝากนะครับ สองห้าศูนย์ ขีดสอง ขีดหนึ่งสองสาม ขีดศูนย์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  หนึ่ง ขีดหนึ่ง เมื่อเราบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กด เอฟ สิบ นะครับ จะให้เราบันทึกรายละเอียดต่อไป คนต่อไปนะครับ รหัสพนักงาน ศูนย์สอง คำนำหน้า นาย ดีจริง แน่นอน หน้าที่สองนะครับ ที่อยู่ เขตสะพานสูง จังหวัดกรุงเทพ ไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ ต่อไปนะครับ หน้าที่สาม วันที่เริ่มงานนะครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง สองห้าห้าแปด ค่าแรงนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันบาท ธนาคาร ธนชาตนะครับ ที บี เอ เอ็น สาขา รามคำแหง เลขที่บัญชีเงินฝากนะครับ สองห้าศูนย์ ขีดสอง ศูนย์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 สอง ขีดสอง นะครับ หน้าที่สามนะครับ บัตรประชาชนเลขที่ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ นะครับ แล้วมาหน้าที่หกเลยนะครับ ประสบการณ์การศึกษานะครับ ลำดับที่หนึ่ง แล้วเราก็กด เอฟ แปด นะครับ เพิ่มรายละเอียด ประสบการณ์ทำงาน ชื่อบริษัท สมาร์ทบิท ตำแหน่งพนักงานขายนะครับ หน้าที่เรา วันที่เริ่มงาน วันที่เริ่มงานจะเป็นวันที่อยู่ในใบสมัครนะครับ เงินเดือนนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เสร็จเรียบร้อยกดบันทึกนะครับ เมื่อเราบันทึกพนักงานคนที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กด เอฟ สิบ นะครับ แล้วมาบันทึก พนักงานคนที่สามนะครับ รหัส ศูนย์สาม คำนำหน้านางสาว งามจริง ดีพร้อม เพศเป็น F นะครับ เพศหญิงที่อยู่นะครับ มาที่เขต ราชเทวี จังหวัดกรุงเทพนะครับ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ แล้วมาที่หน่วยงานและสังกัดนะครับ สังกัดแผนกเป็น ศูนย์สอง นะครับ วันเริ่มงาน ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสองห้าห้าแปด นะครับ เงินเดือนนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ธนาคารให้ผูกกับธนาบัญชีธนาคารของบริษัทนะครับ ธนาคารธนชาตนะครับ สาขารามคำแหง เลขที่บัญชีนะครับ สองห้าศูนย์ ขีดสอง ขีดศูนย์ ศูนย์ สาม ขีดสาม กองทุนประกันสังคมนะครับ ใส่เลขที่บัตรประชาชน สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้า ประสบการณ์ทำงานยังไม่มีนะครับ เพิ่งเริ่มทำงาน เมื่อบันทึกเสร็จแล้วกด เอฟ สิบ นะครับ เพื่อบันทึก แล้วเราก็กด Escape เพื่อออกนะครับ เราก็จะได้พนักงานทั้งสาม รายละเอียดพนักงานทั้งสามท่านแล้วนะครับ แล้วกด Escape ออก ก็จะทำการบันทึกรายละเอียดเพิ่มแก้ไขประวัติพนักงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ